ไป ก่อนสิเข้าไปหาปีเตอร์ มันเรียงของสิขายตลาดนัดอยู่ เราไปเบิ่งย่างเบิ่งวัดก่อนว่าวัดนี้มันมีหยังแหน่ มันสิมีแต่ที่เห็นเห็นอยู่นี่มีเจดีย์ มีประตูโขงที่สมัยโดนเติบแล้วนะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หรือประมาณสงครามพม่านะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พระเจดีย์วัดตำหนักหรือวัดสะสวนขวัญว่าซั่นนะ มันก็เพิ่นก็ตั้งชื่อเอิ้นยากนะ อันนี้คือเจดีย์วัดสวนขวัญ พี่น้องว่างามบ่ ก็บ่คิดว่าสิได้มาถ่ายเจดีย์วัดเดะ เพราะว่ามาตลาดนัด นัดหมู่แบบว่ามาซื้อของ พอดีมาเข้ามาในวัดพอดีก็เออ พอดี พอได้ย่างชมวัด พอได้มีเรื่องมาบอก บอกเล่า แล้วสิพาย่างรอบรอบว่ามีหยังแหน่ มันสิรอบได้บ่ล่ะ อืม รอบพระเจดีย์ ก็สิมีเสียงเด็กน้อยนักเรียน เพราะว่าติดโรงเรียนเลย แต่คนละหัว หมู่บ้านนี้ก็เพิ่นก็สิเอิ้นหมู่บ้านพระตำหนัก ก็น่าสิเป็นหมู่บ้านเก่าแก่สมัยหลายร้อยปีมาแล้วล่ะ เบิ่งทรงอะ จั่งเอิ้นหมู่บ้านพระตำหนัก เพราะว่าที่ได้ยินมาก็เป็นหมู่บ้านที่ตั้งมาโดนแล้วนะ สมัยพม่าเพิ่นทำสงครามล่าอาณานิคม แล้วก็สิมีประมาณว่าพม่ามาตีแตก พม่ามาตีแตกแล้วก็ผู้ปะ ผู้หนีได้ก็หนีได้ ผู้หนีบ่ได้ก็อยู่กับพม่าไปจั่งซี้นะ คิดว่านะ เดี๋ยวไปเบิ่งประวัติอีกทีหนึ่ง นี่ก็สิมีกำแพงวัดแต่สมัยสองพันห้าสิบ ที่ผุพังไปแล้ว กับประตูโขงเก่า อืม เอ้ย แต่ว่าบ่ได้ใส่แมสเดะ พ่อค้าแม่ขาย อันนี้รถพ่อค้าแม่ขาย อันนี้ประตูโขง นี่ประตูใหม่ ก็สิมีรถแม่ค้าเข้ามาอยู่เรื่อยเรื่อย ก็ร่มเย็นนะ ถือว่าร่มเย็น อากาศดี ขนาดนี้ ตอนนี้จักโมง ตอนนี้บ่าย สิบ่ายสามโมงแล้ว ก็ยังอากาศเย็นอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในวัดว่าในวัดมีหยังแหน่
หลังจากเราผ่านซุ้มประตูโขงเก่าเก่าเข้ามาแล้ว เราก็สิมาพ้อรูปปั้นช้างเผือกเอราวัณ ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ สีชมพูหรือว่าสีเผือกหั้นล่ะ ช้างเผือกเอราวัณนี่จริงจริงแล้วเป็นของพระอินทร์ พระอิศวรได้ประทานให้พระอินทร์อิหยังประมาณนี้ล่ะ ใช้เป็นยานพาหนะ เดินทางไปไสมาไส ตัวบักใหญ่เลยเดะอยู่ขวามือ ขวามือซุ้มประตูอะ เราเดินผ่านซุ้มประตูไปแล้ว ถ้าเบิ่งดีดีก็สิเห็นช้างเผือกตัวนี้ใหญ่มากเลย <laughs> ใหญ่มากเลยว่าเถาะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อครับ ไปเบิ่ง อ่า บรรยากาศภายในวัดอีกว่าสิมีหยังแหน่ เดี๋ยวตามผมไปเลย บรรยากาศภายในวัดก็สิเป็นประมาณนี้ มีรถพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมาตั้งตลาดนัดกัน เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อตลาดนัด ส่วนศาลานี้ก็เป็นศาลาหลวงพ่อทันใจ หรือว่าศาลหลวงพ่อทันใจ เลยไปหั้นก็เป็นศาลานั่งพัก เป็นโบสถ์ ส่วนหอที่เหลียวเห็นอยู่ไกลไกลหั้น ผมก็บ่แน่ใจว่าเป็นหอสมุดหรือว่าเป็นหอพระไตรปิฎก ถ้าแม่นผู้ใดรู้ก็มาตอบให้ผมแหน่เด้อครับว่าเป็นหออิหยัง เพราะว่าผมไปหาในเว็บไซต์ก็บ่มี ผู้ใดเขียนว่าจั่งใดว่าเป็นหออันใด ก็มีแต่รูป ส่วนด้านหน้าโบสถ์นี่ก็มีเทวดาสองฟากฝั่ง แล้วก็ย่างเข้าไปอีกก็สิเป็นบันไดพญานาคทางขึ้นโบสถ์ เพิ่นปั้นได้สดสวยงดงามอยู่เดะ บรรยากาศรอบรอบวัดก็ร่มรื่นดีอยู่ เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวมันบ่ร้อนเนาะ ก็พอมาย่างเที่ยวอยู่ อ่า เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหน้าโบสถ์ว่าเพิ่นมีประติมากรรมอิหยังอยู่ด้านหน้าโบสถ์ ผนังโบสถ์ด้านหน้า เพิ่นก็มีประติมากรรมฝาผนัง น่าจะเป็นวันมาฆบูชา เป็นมื้อที่พระพุทธเจ้าประทานโอวาทปาติโมกข์ให้กับพระอรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้นัดหมาย ส่วนประตูโบสถ์เพิ่นปิดไว้ บ่น่าจะได้เข้าไปเบิ่ง เอ่อ ปิดทั้งประตูนอกประตูใน เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางอื่นต่อเลยครับ ด้านหน้าโบสถ์ฝั่งขวามือนี่ก็เป็นรูปเหมือนของพระสิริมังคลาจารย์ รู้มาว่าเพิ่นเป็นพระนักปราชญ์ในสมัยนั้น แต่ประวัติเพิ่นก็มีเขียนไว้อยู่ดอก แต่ประวัติก็บ่ได้หลายพอปานใด ผู้ใดอยากทราบว่าประวัติเพิ่นเป็นจั่งใดก็ลองไปค้นคว้าเบิ่งเด้อครับ เดี๋ยวเราไปย่างฝั่งตลาดนัดกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นโซนฝั่งตลาดนัด ตอนนี้ก็แม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็มา กำลังตั้งร้านตั้งหยังกันอยู่ ผมก็เข้ามาก่อนตลาดสิเปิด ช่วงนี้เป็นช่วงที่จังหวัดเชียงใหม่เขาเปิดให้ขายตลาดนัดได้สองมื้อแล้ว มื้อนี้มื้อที่สองแล้ว
ขายผักอะครับ ผักสลัด